กัดให้พี่น้องฟังเสียงกันนะ
อืม อืม อร่อยจัง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพ่อแม่น้องสู้ขู่ส่วนครับ มาพอกันคือเก่ากับเขยอุบลคนกาฬสินธุ์
กับเพจหนุ่ยเบียร์แฟมิลี่ค่ะ
<laughs>
มือนี้สิพาพี่พาน้องมากินตำซั่วขนมจีนหมูกรอบค่ะ พี่น้องค่ะเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
โอ้หมูกรอบพี่น้องเบิ้งเอา
อุ
อืมพี่น้องโอ้โห
ย สวยไหมคะทุกคน งามแห่งเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> กรอบๆเลยค่ะ มา ป๊าป๊าจัดการเลยแซ่บๆน้ำกันนะคะพี่น้องค่ะ
อ่ะพี่น้องมา
มาจ้ะโอ้ยอากาศ
อืม
อากาศจ้ะพี่น้องจ้าฮ้อนเอาแห้งค่ะพี่น้องค่ะ
โอ้โหพี่น้อง อากาศก็ร้อนพี่น้อง้อ่ะ
อุ ย พี่น้องจ้า
โอ้โห
จะกินแห้งจ้ะ
ก็แซ่บครับ
ขอจุ่มๆเลยนะคะ
กัดให้พี่น้องฟังเสียงกันนะ
อืม อืม อร่อยจัง อันนี้เอาไว้ด้านนู้นได้ไหมครับ
ได้ครับนอนได้
เอาไว้ได้ไหมอืม
พันคือเก่าพี่น้อง
อยากพูดบักเขือเทศจ้ะ
ห่อนล้าจังสิกินอย่างจังสิแซ่บนี่ละแนวแซ่บพี่น้องเอ้ย
อืม
มากินน้ำกันนะครับผม
อืม ปาด คำเป็นไง คำผู้ใส่ย่านอุ้ย แซ่บๆน้ำกันเนอะจ้า อืม
แบบเผ็ดตายเบ้าเรื่องพี่น้อง เป็นไง
ฟิน
หืม
เสียงอะไรอ่ะ
เรียกแม่ดิ
ตกใจเบิด
วันพุธวันพุธเถาหล่มพี่น้อง
ตกใจเบิดจ้ะพี่น้องจ้า
อืม
อือหือ
อืม
อืม แบบ ไปไปครับ
อืมจับครับพี่น้อง
มีพี่น้อง อ่าถ้าพี่น้องเบิ่งคลิปเบียร์ดูๆพี่น้องก็สิฮู้เนาะค่ะ ว่า เป็นหยังเจ้าคือกินเผ็ดแท้ พี่น้องมาถามเนาะป๊าป๊าเนาะ ทำไมถึงกินเผ็ด ทำไมถึงกินเผ็ดจังดูแลตัวเองยังไงทำไมกินซอยจุกินนั่นกินนี่ดูแลตัวเองยังไงพี่น้องก็เป็นห่วงสุขภาพเฮาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เบียร์กับหนุ่ยก็จะมีเคล็ดลับดีๆมาฝากค่ะเพราะว่าเป็นสิ่งที่เบียร์กินประจำเนาะทุกคน
กินซุมื้อครับ
แมนค่ะ นี่จ้ะเบียร์กินตัวนี้นะคะทุกคนอัลฟาคลอโรฟิลพลัสนะคะ เบียร์จะกินทุกวันจะกินก่อนนอนหรือว่าดื่มเป็นแบบว่า เป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรอะ ดื่มแทนน้ำก็ได้นะคะทุกคนจะเป็นคลอโรฟิลนะคะเป็นสารสกัดจาก อัลฟา ต้นอัลฟัลฟาเนาะอ่ะป๊าป้าถือ
ดีท็อกดีแห้งพี่น้องล้างลำไส้ดีดี
ใครที่ ธาตุเบาเนาะทุกคนค่ะ ขวดน้ำขวดใหญ่หนึ่งช้อนแต่ใครที่กินแบบเข้มข้นแบบเบียร์เนาะทุกคนเนาะอันนี้ นี่ใส่ลงไปเลย ขวดเล็กหนึ่งช้อนค่ะทุกคนค่ะ
ชงง่ายละลายเร็ว
ชงง่ายละลายเร็วนะคะทุกคนค่ะ
หนึ่งช้อนเท่ากับผักสิบกิโลแล้วพี่น้อง
ใช่ค่ะ
กิน
อันนี้มันจะช่วยการแบบลดความเออแก้เผ็ดอะไรอย่างเงี้ยแก้เผ็ดแก้แสบท้องล้างลำไส้ได้สรรพคุณดีมากค่ะ
แก้เผ็ดก็ได้ อ่า
และที่ชอบเป็นพิเศษก็คือหนึ่งช้อนเท่ากับผักสิบกิโล
พี่น้องสังเกตบ่ว่าเวลาเวลาเฮากินเนี่ย ถ้ามีสารพิษตกค้างเฮานะหน้าตาเฮาสิหมองคล้ำ แต่ว่าถ้าเฮากินแล้วดีท็อกหน้าตาเราจะกระจ่างใส
ใช่ค่ะ
ครับ
ก็กินไปเลยละลายไวมากทุกคนค่ะ
ครับ ดื่มง่ายไม่เหม็นหืนพี่น้อง
ดื่มเหมือนน้ำเปล่านะคะรสชาติกลิ่นไม่มีกลิ่นเขียวเนาะของผักแล้วก็ไม่เหม็นไม่เหม็นเขียวนะคะทุกคนดื่มง่ายเหมือนน้ำเปล่าเลย
ไม่เหม็น อืมครับ
อืม สดชื่น
บ่แม่นว่าพวกผม
อันนี้ให้หน่อย
บ่แม่นว่าผมก็ลงเบียร์ เป็นเพิ่งกินเด้ผมกินตลอดเลยพี่น้องนี่
อันนี้กินตลอดนะคะ
ซื้อมากินตลอดครับ
ดูจากกระปุกก็รู้เนาะนี่จะหมดแล้ว อันนี้คือกินประจำนะคะ
กินตลอดเราซื้อมากินตลอดเพราะว่า เราเป็นนักดื่มนักกินเราก็
ต้องดูแลตัวเอง
เราก็ต้องไม่พลาดสิ่งนี้พี่น้อง
ใช่ค่ะ
สำหรับนักดื่มนักกินต้องไม่พลาดสิ่งนี้
ใครที่ชอบดีท็อกใครที่แบบอยากดีท็อกล้างลำไส้นะคะทุกคน ทานตัวนี้ดีมากเลยอ่ะเบียร์จะตั้งไว้ตรงนี้เนาะให้ทุกคนเห็นเนาะ
บ่ดีบ่บอกต่อครับ ใส่บ่เห็นผลก็บ่บอกต่อ ใส่เห็นผลแล้วถึงบอกต่อพี่น้อง
เออเบียร์น่ะกินคลอโรฟิลเออไม่ใช่คอลลาเจนของเขาด้วยนะ
ใช่ไหมนี่พี่น้อง สั่งคอลลาเจนของบริษัทเพิ่นมานำ
ตอนนี้กระปุกหนึ่งจะอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ
อืม
ตอนนี้ สองแถมสอง โปรโมชั่นนะคะ ใครสนใจก็ไปสั่งซื้อได้เนาะ เดี๋ยวเบียร์จะทิ้งช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้นะคะ
มาแสบต่อ
ต่ออืม
<laughs> อืมสุดยอด
คนชอบถามไง อืมอืม
ครับ เด็ด
อืม
อืมเด็ดอร่อย เนี่ยอ่ะก็จะให้นี่กรอบ
แล้วตอนนี้นะ คุณหมากปริญเขาเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยนะ
ๆบ่
<laughs>
เอาคือ work แท้
ขวัญใจฉัน <laughs> ใครเป็น
สุด
เอฟ ซี
สุดหล่อ
ใครเป็น เอฟ ซี คุณหมากก็เข้าไปตำกันได้นะคะ อัลฟา อัลฟาคลอโรฟิลเนาะทุกคนเนาะ คอลลาเจนเขาก็ดี ดี
เพิ่น
ดีจริงๆ เบียร์กิน
เพิ่นใส่พี่น้องเพิ่นกินอยู่
เบียร์ชอบตรงที่เขา แบบว่าเขาเรียกว่าอะไร ดูแลเรื่องผิวพรรณด้วยเนาะ ชอบ ถูกใจ ถูกใจตรงนี้
กินที่แรกกันบ่เห็นผลผู้ใดก็บ่กล้าบอกต่อได้พี่น้องแม่นบ่ว่า
เรากินมานานแล้วเนาะ
ผู้นี้มักกินไอ้คอลลาเจน <laughs> มักกินแบบ
ก่อนนอนหนุ่ยจะเป็นคนชงให้เบียร์หนึ่งขวด ก่อนนอนทุกวัน เพราะว่าเรากินของแบบพูดจริงๆส้มตำคือของแสลงนะคะทุกคน มันเป็นปลาร้าของหมักดอง ขนมจีนเป็นของหมักดองนะคะทุกคนค่ะ
อันนี้อันนี้
พริกรสจัด
อันนี้ดื่มแทนน้ำก็ได้นะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าชงใส่ขวดใหญ่เนาะ
แต่
ถ้าใครจะดื่มแทนนั้นอ่ะ เบียร์แนะนำชงใส่ขวดใหญ่หนึ่งช้อนนะคะทุกคนค่ะ
แต่ผมมักกินแบบว่าเวลาทำงานเราสองคนทำงานเนาะกินตอนกลางคืนเนาะ
ใช่ค่ะ
กินเรื่อยๆกินเรื่อยๆพอตื่นเช้ามาก็
ตื่น สบายท้อง
สบายเลยพี่น้อง
พุงยุบ
อืม
โล่ง ใครที่มีปัญหาเรื่องขับถ่ายควรกิน
อืมมันช่วยได้จริง
อืม กิน
อร่อย
อื้อหือ
เขาก็กินคู่มือเนาะเขากินธรรมดาเฮ็ดเฮ็ดแบบบ่ต้องไปซีเรียสหยังพี่น้องกินแค่น้ำหิวน้ำได้ก็กินขนาดเอาไปตู้เย็นกินธรรมดาบ่ต้องไปว่าสิต้องกินหลายเบิดขวดเบิดขวดบ่ต้องมีอันพี่น้อง
ค่อยๆจิบกินเหมือนน้ำอ่ะ
กินเรื่อยๆพี่น้อง
กินเหมือนน้ำอ่ะ อื้อหือ
คุณนะ <laughs>
อร่อยอ่ะ
แซ่บ
อื้อหือ
แซ่บเอาอันนี้มากินหน่อยนะกินสบายพี่น้อง
เอาให้หน่อย
กินแท่น้ำกินสบายชิวๆเลย
โอ้ยหอนแห้งค่ะ ทุกคนค่ะ
<laughs> พี่น้อง
<laughs>
เอาละบ่
ค่ะ ทุกคนค่ะ สำหรับมื้อนี้เนาะค่ะ เบียร์ก็มีเคล็ดลับดีๆมาฝากพี่น้องนะคะ การดูแลตัวเอง ดูแลสุขภาพยังไงนะคะ ทุกคนค่ะ เพราะว่าเราไม่ค่อยมีเวลาออกกำลังกาย อันนี้ยอมรับเลยว่า ไม่ค่อยมีเวลาออกกำลังกาย เพราะว่าเราทำงานกันเยอะนะคะ
ใช่
ทุกคนค่ะ เราก็บำรุงตัวเองนะคะ มาจากข้างในนะคะ ทุกคนค่ะ
ยิ่งตอนแบบเวลาเรากินเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าอะไรมันที่มันเป็นสารพิษ
ใช่ แต่ก่อนน่ะ
อ่าเราเราก็ ช่วยตัวนี้เอาตัวนี้มาช่วยเนาะ
อืม แต่ก่อนน่ะ อาจจะแบบว่าทำแต่งานหาแต่เงิน สุขภาพไม่ค่อยดูแล อยาก ไม่ใช่ว่าไม่อยากออกกำลังกาย ออกกำลังกายคงจะการ เอ่อ เป็นการเล่นกับลูก แต่ว่าที่สำคัญก็คือมันก็ต้องช่วยแบบ อ่า พวกแบบวิตามินบำรุงหรือว่าอะไรต่างๆเนาะ
หาตัวช่วยเข้ามาเสริมร่างกายเราเนาะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ฝากนำเด้อค่ะ ผู้ใดสนใจก็สั่งซื้อได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ อัลฟาคลอโรฟิลพลัสนะคะทุกคนค่ะ สารสกัดจากต้นอัลฟัลฟานะคะ เป็นคลอโรฟิลนะคะทุกคนค่ะ ตอนนี้กระปุกละ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท โปรโมชั่นนะคะ สองแถมสอง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะทุกคนค่ะ ถ้าใครสนใจเดี๋ยวเบนจะขึ้นช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้นะคะ <laughs>
อ่ะพี่น้องพี่น้องฟังเลยครับว่า ดื่มง่าย ตื่นมาพุงยุบ
ใช่
เนาะ
หนึ่งช้อนเท่ากับผัก สิบ กิโลนะคะทุกคนค่ะ
ครับพี่น้อง
ค่ะ มือนี้เบียร์กับหนุ่ยก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ